ค่ะเรากลับมาตอนนี้เราจะขู่คนที่ไม่ทำอะไรเลยให้กับตัวเองเพราะมนุษย์เราเนี่ยนะคะต้องให้กับตัวเองก่อน
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ให้กับตัวเองเราให้คนอื่นก็ไม่ได้
โอ้ถูกต้องเลยครับเพราะว่าอย่างคนไข้ของผมเวลาให้หยุดงานนะครับเขาจะบอกห่วงงานนะแต่ปรากฏว่า พอบอกว่าถ้าไม่หยุดงานจะต้องถูกผ่าตัดเนี่ย เจ้าของบริษัทไม่ได้ถูกผ่าตัดนะครับคุณเป็นคนถูกผ่าตัด
ใช่ค่ะ
ก็จะยอมหยุดงานกัน
ค่ะก็ อาจจะต้องหยุดหรือว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิสัย
ครับ
ว่ามีเวลาที่จะต้องออกกำลังกายให้กับตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายด้วยนะ
ถูกต้องครับ
จะว่าไปแล้ว
ครับผม
ไม่ใช่อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาแล้วก็กดดัน ทำเองอะไรอย่างนี้ทั้งหลายแหละแต่ว่าก็มีวิธีการเยอะแยะที่จะเรียนรู้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ยากอะไร
ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะตอนนี้อาจารย์บอกถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ครับ
เราจะเป็นยังไงคะ
ถ้ากล้ามเนื้อคอเราอ่อนแอมันเป็นระยะเวลานานๆนะฮะเข้าสู่ระยะแรกก็อาจจะอักเสบที่แค่กล้ามเนื้อปวดคอพออยู่สู่ระยะที่2คือกระดูกคอเริ่มเสื่อมหินปูนก็งอกขึ้นมานะคออาจจะหันได้ไม่ค่อยดี แต่พอสู่ระยะที่3คือทับเส้นประสาทเนี่ยก็จะมีผลทำให้กล้ามเนื้อลีบหรือมีอาการชา มีอาการปวดมากจนนอนไม่หลับนะฮะปวดจนทำไม่ได้ดูอย่างรูปนี้นะครับรูปในคอมพิวเตอร์เนี่ยฮะจะเห็นว่า ช่องเส้นประสาทที่เคยกว้างๆนะครับ ก็แคบลงไปนะฮะ
ขอภาพค่ะ
ลอง ขอภาพนิดหนึ่งฮะ
ขอภาพค่ะ
นะฮะช่องกว้างๆนะฮะกว้างมากเลยครับพอถึงตรงจุดนี้
โอ้โหอันนี้มันเหมือนกับช่องแคบ
นะฮะหนีบเลยเพราะงั้นเนี่ยการทานยาเนี่ยถ้าถึงจุดนี้คงไม่ได้ช่วยครับช่วยไม่ไหวแน่เพราะว่าปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปจนกระทั่งหินปูนมันงอกหมอนรองกระดูกเคลื่อนมากขึ้น
ไม่ช่วยแล้วค่ะ ค่ะ
การผ่าตัดที่คอเนี่ยในบางครั้งเราก็ต้องใช้กล้องเข้าไปผ่านะครับ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงไหนเนี่ยนะคะเราขอแนะนำอาจารย์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ
ครับ
อาจารย์หมอสมศักดิ์เหลาวัฒนาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อก็เรียกว่าอยู่หลายโรงพยาบาลแต่ยังไงก็ดีเนี่ยนะคะคุณหมอเนี่ยไม่ได้ชอบผ่าตัดใครหรอกแต่ว่ามันจำเป็นถูกไหมคะอ่ะขอดูที่รูปเลยค่ะว่าทำไมจำเป็นต้องผ่าตัดค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับคือการผ่าตัดพวกนี้ก็มี เหตุผลเดียวก็คือว่าไปแก้ตรงจุดที่ว่ามันมีการทับนะฮะมันเหมือนกับว่าเป็นงานช่างธรรมดาอย่างหนึ่งเท่านั้นเองก็คือว่าเมื่อมีการกดเนี่ยก็คือต้องไปหาวิธีการทำให้ ไอการกดมันน้อยลงที่เวลาคนไข้ผ่าตัดคอก็มักจะถามว่าจะฟื้นคืนได้ 100% หรือเปล่านะครับความจริงแล้วเนี่ยถ้าเข้าใจธรรมชาติของการกดทับเส้นประสาทก็หมายความว่าเมื่อเราเอาตัวที่กดออกเนี่ย
ค่ะ
คุณภาพของเส้นประสาทที่ถูกกดเนี่ย มันเป็นตัวบ่งบอกว่าจะฟื้นหมดหรือไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
คือถ้ามันตายไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันไม่มีทางฟื้น
ในบางครั้งหมอเขาอาจจะตอบได้ไม่ 100% ว่าจะฟื้นได้หมดหรือเปล่าเนื่องจากว่าบางครั้งคนไข้ทิ้งไว้นานเกินไป นะทำให้กล้ามเนื้อลีบทำให้ชาไอ้ตรงร่องรอยที่ถูกกดเนี่ยเซลล์ประสาทบางส่วนอาจจะตายไปแล้วนั้นการฟื้นก็จะไม่สามารถฟื้นได้หมดนะครับ
ค่ะ ให้เดานะคะคนไข้ของอาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยคือคนที่ไม่ออกกำลังกายไม่ฝึกกล้ามเนื้อ
ครับ เปอร์เซ็นต์น้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะมีเทรนเนอร์มาหาผม
ไม่ดูแลตัวเอง ค่ะไม่มี
<laughs> ครับ
มันจะเป็นประเภทที่เรียกว่าเขาไม่รู้นี่คะ เราไม่ได้เคยเรียนกันมาก่อนนะคะอาจารย์
ครับ
ว่าเราจะต้องฝึกกล้ามเนื้อของเราอย่างไร
ครับการ
อย่างเก่งนะเราเรียนพละศึกษานะกระโดดไปกระโดดมาตบไม้ตบมือแต่เราไม่รู้เนี่ยว่าไอ้แต่ละส่วนเนี่ยกล้ามเนื้อมันลีบไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือที่เราเผลอไผลปล่อยให้กล้ามเนื้อเราเสียไปหรือลีบไปก็อีกส่วนหนึ่งคือเราไม่ค่อยชอบเล่นกีฬากันนะครับคือถ้าในบางประเทศหรือในบางเชื้อชาติเนี่ยเขาเล่นกีฬาเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องไปออกกำลังกายที่จะไปเข้าเวทเล่นเวทหรือว่าเข้ายิมนะครับถ้าเขาเล่นกีฬาสม่ำเสมอมีกีฬาที่ชอบอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นอาจจะเล่นแบดก็ได้ครับแต่เล่นสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่ว่านึกจะมาฟิตตอนช่วงนี้นะครับถ้าเขามีการเล่นกีฬาสม่ำเสมอบางคนเนี่ยที่ต่างประเทศอาจจะเล่นรักบี้อาจจะไปเซิร์ฟนะครับ
ค่ะ ค่ะ ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำประจำเนี่ยกรณีแบบนี้กล้ามเนื้อไม่ลีบครับก็ยัง
ค่ะ
คงใช้งานได้อยู่
หรือคนที่มี activity ตลอด
ใช่ครับ
นะคะจะไป ฟันหญ้าหรือช่างไม้เหมือนอาจารย์ปลูกคือ
ใช่ ครับ <laughs>
มีกิจกรรมอยู่เรื่อยเนี่ยมันก็ได้ใช้กล้ามเนื้อ
ครับ ได้ใช้ใช่ครับก็ทำให้กล้ามเนื้อไม่ลีบแต่ว่าที่เจาะจงว่าทำไมต้องเข้ายิมเข้าไป train กล้ามเนื้อเพราะว่าเราปล่อยปละละเลยจนกระทั่งกล้ามเนื้อมันลีบ ครั้นที่เราจะให้ไปเล่นกีฬาเนี่ยมันไม่ทันครับและบางครั้งมันจะทำให้กระดูกคอเป็นเร็วขึ้นตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับถ้ากล้ามเนื้อคอไม่แข็งแรงนะครับแล้วกระดูกคอทับเส้นประสาทเงี้ยเล่นกอล์ฟไม่ได้ครับถ้าไปตีกอล์ฟเมื่อไหร่กระชากทันทีก็จะเกิดการกระเทือนที่คอทำให้ทับเส้นประสาทได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปทำให้กล้ามเนื้อตรงส่วนนั้นแข็งแรงก่อนแข็งแรงสู้ชีวิตประจำวันให้ได้ก่อนพอได้แล้วถึงทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเพื่อไปเล่นกีฬากอล์ฟอีกทีหนึ่ง นะก็จะเป็นทีละขั้นทีละขั้นไป นะครับ
ค่ะ
นะที่การผ่าตัดเนี่ยก็จะผ่าตัดตั้งแต่ว่าอาจจะใช้กล้องส่องเข้าไปผ่านะฮะหรือว่าใช้เครื่องมือเล็กๆนะฮะมีไฟส่องที่หัวอย่างนี้ครับเจาะรูเล็กๆเข้าไปผ่าไปคีบเอาตัวหมอนรองกระดูกหรือแม้แต่ไอ้กระดูกงอกเอาออกมานะครับ
ขอรูปนะคะ ค่ะ
การผ่าตัดเนี่ยรูปนี้คือรูปที่คนไข้นอนหงายนะครับถ้าเป็นกระดูกคอทับเส้นประสาทโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะผ่าจากด้านหน้าลงไปนะครับ
โอ้โหค่ะ
ผ่าตัดจากผ่านกระเดือกเข้าไปเนี่ยนะครับนะฮะ <laughs> อันนี้ก็คือการจัดท่าก่อนที่เราจะผ่าตัดจะเห็นว่าคนไข้ก็คือนอนหงายธรรมดาครับแล้วผ่าเข้าไปตรงคอนี่เลยนะฮะ
ค่ะอูค่ะ ค่ะ แล้วคนถ้าไปผ่าตัดโดยนอนคว่ำเนี่ยจะดมยาได้เหรออาจารย์คะ
ส่วนใหญ่จะต้องนอนหงายดมยาก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราจะมีการผ่าตัดกระดูกสันหลังส่วนคอด้านหลังเนี่ยก็จึงค่อยๆมาพลิกครับ
ค่อยพลิก
ครับแต่ว่าตัวท่อหายใจเนี่ยก็จะสามารถบิดงอขึ้นมาได้ครับ
อ๋อค่ะ
นะการผ่าตัดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือว่าเข้าไปเอาตรงส่วนที่กดออกนะฮะและโดยส่วนใหญ่ในการกดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หมอนรองกระดูกกดกระดูกงอกกด การที่เราจะเข้าไปเอาตรงส่วนนั้นกดได้เนี่ยเราต้องไปรื้อหมอนรองกระดูกก่อนนะครับถ้าหมอนรองกระดูกมันไม่ค่อยดีเราก็ต้องรื้อออกทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วถึงจะใช้เครื่องมือเข้าไปกรอตรงส่วนที่เป็นกระดูกงอกที่ทับเส้นประสาทออก หลังจากที่เราออกมาแล้วปัญหาก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าตรงส่วนที่เราไปรื้อหมอนรองกระดูกออกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นโพรงครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมีวิธี
อ่ะ อะไรต้องค้ำยันไว้สิคะ
จะทำยังไงให้มันอยู่กับที่ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ก็มีหลายวิธี วิธีที่ในอดีตและปัจจุบันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ก็คือว่าก็เอากระดูกของเราเองนี่แหละเข้าไปค้ำมัน
ส่วนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัดออกไปจาก
ตัดมาจากสะโพกบ้าง
ค่ะ
ตัดมาจากหน้าแข้งบ้างนะฮะอย่างรูปนี้จะเห็นว่ามีกระดูกชิ้นใหญ่เลยนะครับตรงนี้ฮะ นะก้อนเริ่มเลยนะฮะอันนี้คือกระดูกที่เราใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ยึดติดกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
การที่อาจารย์ถามว่าเอ๊ะถ้าเราใส่ไปแล้วคอจะแข็งไหมเนี่ยถ้าใส่แค่ปล้องสองปล้องเนี่ยไม่แข็งครับ
ค่ะ
นะอาจจะรู้สึกนิดหน่อยครับแต่ว่าคอก็ยังหันได้อยู่นะยังก้มได้อยู่ยังมีองศาการเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างจากปกติฮะแต่ถ้าในกรณีที่เราไปใส่เครื่องมือ
ค่ะ
หลายๆปล้องเนี่ยก็อาจจะมีผลเหมือนกันตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนกระดูกเทียมนะครับเป็นตัวโพลิเมอร์เป็นสารประกอบขึ้นมาเป็นสารที่
วิทำเหมือนเป็นปล้องๆเลย
ใช่ครับก็ใส่เข้าไปในกระดูกคอแทน นะฮะ
เอาอย่างนี้มันเหมือนกับล็อกกันเอาไว้เหรอคะอาจารย์
ก็ให้กระดูกมันเชื่อมกันฮะ
ว่าต้อง
ที่เราเห็นเป็นช่องว่างอยู่เนี่ยเราจะเอากระดูกจริงหรือว่ากระดูกเทียมใส่ไปในช่องว่างนะครับเสร็จแล้วเราเอาตัวนี้สอดเข้าไปในระหว่างกระดูกสันหลังส่วนคอ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มันเชื่อมกันพอมันเชื่อมกันปุ๊บเนี่ยตรงปล้องนั้นก็จะเป็นปล้องที่มั่นคง ก็จะไม่มีการทรุดมากดทับเส้นประสาทอีก
ค่ะ
นะครับถ้าดูจากเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะเห็นนะฮะ
โอ้ นี่นะมันเป็นศิลปะจริงๆนะคะ
ที่เราใส่เข้าไป
ใบประกอบโรคศิลป์ของอาจารย์เนี่ยมันก็เป็นศิลปะที่อาจารย์จะต้องออกแบบยังไงหรือนึกวิธีการรักษายังไงให้กับคนไข้
ครับ
คนนั้นเลย
ครับ
นะคะ
ครับเพราะตรงนี้เราเห็นว่ามีอะไรแปลกปลอมอยู่ในกระดูกคอเห็นไหมฮะเนี่ยสีขาวๆนะฮะนี่คือที่เราใส่เข้าไปนะครับ
ค่ะ
บางคนก็ใส่เหล็กอย่างนี้ครับ
โอ
ใส่ตัว้ ไม่ใช่เหล็กครับเป็นโลหะอย่างหนึ่งนะครับที่ไปเชื่อมตรงบริเวณกระดูกคอเห็นไหมฮะ
อันนี้หลายอันเลยนี่คะอาจารย์นะ
อันนี้หลายปล้องอันนี้คอแข็งแน่ครับ นะจะเห็นว่ากระดูกคอก็จะติดกันดีคนไข้กลุ่มนี้ที่เป็นบางครั้งก็เป็นจากเรื่องของตัวกระดูกคอที่เสื่อมหลายปล้องนะครับหรืออาจจะมีเอ็นที่กระดูกสันหลังส่วนคอด้านหลังเนี่ยเกิดการอักเสบและมีหินปูนไปเกาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาผ่าตัดเนี่ยก็ต้องผ่าตัดหลายปล้องครับแล้วก็เพื่อให้การฟื้นตัวได้ดีแต่เมื่อผ่าตัดหลายปล้อง
ค่ะ นี่ มันเหมือนกับอาจารย์ทำค้ำยันเอาไว้อะเพราะฉะนั้นเขาคนนี่เขาก็จะต้องหันทั้งตัวเลยล่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ไหมคะ
<laughs> ยังพอก้มได้นิดหน่อยฮะตรงบริเวณ
ก้มได้ไหมคะ
ตรงบริเวณด้านบนยังไม่ได้
ก้มได้แต่ว่าเอียงเอียงเอียงอีกทางไม่ได้ล่ะ
ไม่ ฮะ
มันล็อกติดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือหมอนรองกระดูกเทียม นะฮะก็คือออกมาเพื่อจะ
ค่ะ
ลบข้อด้อยอย่างที่อาจารย์บอกว่าเวลาผ่าไปหลายๆปล้องเนี่ยกระดูกมันจะยึดติด
ค่ะ
แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแทนพอใส่ตัวนี้เข้าไปแทนเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการขยับได้นะครับหมุนได้นะเวลาก้มก็จะแนบกันเวลาเราเงยก็จะอ้าวแบบนี้
โห
<laughs> ตามกระดูกสันหลังส่วนคอเข้าไป
ค่ะแล้วมันเหมือนกับไอ้ตัวนี้มันล็อกกันเอาไว้ใช่ไหมอาจารย์ผ่าครึ่งไว้หรือเปล่าคะหรือเสียบก็เสียบไม่ได้นี่มันต้องผ่านกระดูกไขสันหลังอะไรอะคะ
คือถ้าเราเห็นตัวด้านบนของมันจะเป็นแง่งๆเห็นไหมครับอาจารย์ แง่งๆด้านบนตรงโลหะนะฮะไอ้ตัวนั้นก็คือมันจะกินเข้าไปในกระดูกข้างบนฮะเพื่อจะเกาะกับกระดูก
ค่ะ เกาะเอาไว้
ครับตัวนี้คือใส่ตรงที่หมอนรองกระดูกที่เราทำลายทิ้งไปแล้วนะแล้วก็ใส่ของเทียมเข้าไปเพราะฉะนั้น
อื ม ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็เมื่อใส่ไปแล้วก็จะแข็งแรงทันทีแต่ว่าถ้าจะรออีกสักเดือน2เดือนให้กระดูกมันเชื่อมกันแน่นๆก็จะดีนะครับกระดูกคอก็จะแข็งแรงมากนะฮะหรือบางทีเขากลัวไม่แข็งแรงครับเขาก็จะออกแบบมามีสกรูด้วยครับยึดที่กระดูกคอแบบนี้ครับ
โอ้โห ค่ะอืม
ถ้าไม่อยากให้คอเรา
ก็
มีสกรูแบบนี้ก็อย่างที่ผมบอกคือต้องบริหารดีๆนี่คือรูปจำลองที่เขาใส่เข้าไปนะครับจะเห็นว่าไอ้ตัวโลหะเนี่ยก็ไปอยู่ระหว่างตัวหมอนรองกระดูก
สองข้างที่รันอย่างเงี้ยนะคะ
นั่นคือเส้นเลือดครับ
คือเส้นเลือด
ใช่ครับถ้าบางคนเนี่ยที่มีกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาททับเส้นเลือดด้วยแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการเวียนศีรษะหรือมึนศีรษะได้ง่ายก็เป็นอาการแบบหนึ่งเหมือนกันที่
ค่ะ ค่ะ
คนไข้จะมาหาหมอนะครับ นะเมื่อใส่เข้าไปเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
อืม
นะอันนี้คือรูปจำลองเดี๋ยวเรามาดูรูปของจริง
ค่ะ
นะนี่ของจริงของคนไข้ที่ใส่เข้าไป นะอันนี้ก่อนใส่เห็นว่ากระดูกคอก็เสื่อมนะฮะมีหินปูนเกาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่องค่อนข้างจะแคบ
แต่ ยังไงก็แล้วแต่มันยังมีวิธีแก้ไข
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรทรุดอย่างเงี้ยหรือว่ามันไปเอาซะจน ชาเนี่ยนะแน่นอนเลยค่ะคนไข้ จากชาแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะถ้าไม่ทำอะไรแบบนี้
ถ้าจากชาและชามากขึ้นก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับค่อยๆอาจจะเริ่มมีอ่อนแรงมากขึ้นจากเริ่มจับแก้วน้ำไม่ได้
ค่ะ ผลสุดท้าย
ก็กลายเป็นว่ายกหัวไหล่ไม่ขึ้น
ยกหัวไหล่ไม่ขึ้นจับแก้วน้ำไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
พิการ
ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ดังนั้นอ่ะอย่าทิ้งไว้เพราะถ้าทิ้งไว้ถึงตรงนั้นแล้ว
ทีนี้ ลอง ครับ
ถ้ามันเสียการทำหน้าที่ไปแล้วก็คือชาไปทั้งแขนไอ้แขนข้างนี้ทำอะไรไม่ได้ไปเลย
ครับ ครับคือเวลาเส้นประสาทถูกทำลายเนี่ยมันมีความรุนแรงในการเสียหายของร่างกายนะครับเช่นอาจจะเจ็บก่อนเจ็บเนี่ย
ค่ะ
แล้วผ่าเข้าไปฟื้นง่ายครับ
สูญเสียการทำหน้าที่เนี่ยไม่ได้
ครับ
คือเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งอะไรไว้นานๆมีผู้เชี่ยวชาญก็เร่งปรึกษา
ใช่ครับ
<laughs> อะไรคะชิ้นๆขาวๆเนี่ย
เส้นขาวคือตัวหมอนเทียมที่ใส่เข้าไป
ตัวหมอนเทียมใส่เข้าไป
นี่คือภาพเปรียบเทียบครับนี่คือก่อนผ่านะครับ
ค่ะ
ก่อนผ่านี่คือ
ก่อนผ่านี่มีช่องแคบแล้ว
MI หลังผ่า
ค่ะ
จะเห็นว่า
ก็ไปดึงมันออกมา
ก็ช่องก็กว้างขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เห็นดำๆนี่ก็คือตัวหมอนรองกระดูกเทียมที่ใส่เข้าไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อีกรูปหนึ่งฮะอีกรายหนึ่ง
ภายในช่องเนี่ยนอกจากมีเส้นประสาทแล้วมีอะไรอีกคะ
ก็มีเส้นเลือดมีเส้นประสาทนะฮะมีไขประสาทอยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องหมอนรองกระดูกอยู่ฮะมีเยื่อหุ้มมีเอ็นที่ประคองกระดูกสันหลังอยู่เพราะฉะนั้นเวลาผ่าเข้าไปเนี่ยก็จะมีการทำลายพวกหมอนรองกระดูก
ค่ะ ค่ะ ไอ้ตรงที่ไขประสาทเนี่ยก็คือตัวที่เป็นฟลูอิดใช่ไหมคะเป็นของเหลวมาก
พวกเอ็น เอาเห็นเป็นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้น้ำที่หล่อเลี้ยงอะค่ะ
น้ำหล่อเลี้ยงเนี่ยมันจะมีแคปซูลหุ้มอยู่นะครับนั้นเวลาเราผ่าตัดเนี่ยน้ำพวกนี้เนี่ยไม่ควรจะเล็ดลอดออกมาครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าเล็ดลอดออกมาก็แสดงว่า เกิดการเจาะทะลุเข้าไปแล้วครับไม่ดีครับ
ค่ะ แล้วทำไงคะถ้าเกิดทะลุขึ้นมา
โดยส่วนใหญ่ไม่เคยเกิดครับ <laughs> ห้ามเกิดครับเกิดไม่ได้ครับ
<laughs> ห้ามเกิดค่ะ
นะครับ เห็นว่านี่ก่อนผ่านะครับ
เอาเวลาเขาไปเจาะเอาไขสันหลังเรามาเนี่ยเขาเจาะตรงไหนคะอาจารย์
ครับ และเจาะไขสันหลังนี่จะเจาะลงบริเวณด้านล่างนี่นะครับ
ค่ะ
บริเวณเอวฮะ
เอวแล้วเอาตรงโพรงเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับตรงช่องที่เราเห็นนี่แหละฮะเนี่ยฮะที่ขาวๆนี่นะแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นตัวเอวเนี่ยตัวเส้นประสาทเนี่ยจะเลี้ยงส่วนสำคัญน้อยกว่าที่คอครับ
ค่ะ ขาวๆนี่แหละ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจาะส่วนที่เอวเนี่ยจะปลอดภัยครับ
ค่ะ
เจาะส่วนคอเนี่ยก็ต้องเจาะด้วยผู้เชี่ยวชาญครับถ้าไม่จำเป็นนะฮะเราก็จะไม่เจาะตรงส่วนคอเพราะว่าเราสามารถเจาะที่ส่วนหลังเนี่ยปลอดภัยกว่า
ค่ะ
แต่ในบางกรณีเราอาจจะเจอเนื้องอกอันใหญ่ๆครับที่กระดูกสันหลังส่วนล่างเจาะไม่ได้
ค่ะ
ก็จำเป็นต้องเจาะที่คอแต่ต้องเจาะภายใต้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่เห็นภาพชัดๆนะครับเพื่อไม่ให้เข็ม
ค่ะ ค่ะ สมัย คุณพ่อน่ะ
ครับ
ก็ต้องเจาะเอาน้ำเนี่ย
ครับ
ไหลที่ตรงต้นคอเนี่ยแล้วก็ทำชันเอาเป็นทิ้วเนี่ย
ครับ
เอาออกมาเพราะว่าน้ำอยู่ในสมองมากไป
ครับ
แต่เจาะตรงคอนี่เหมือนกัน
ใช่ครับก็จะระบายออกมาได้
ระบายออกมาได้
ครับเพราะว่าจะถึงกันหมดถ้าจากคอถึงหลังนี่ถึงกันหมด
ถึงหลังถึงเอวถึง
ครับ
ทั่วไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างรูปนี้ฮะที่ผ่าไปแล้วเห็นว่าน้ำก็ไหลผ่านไปได้หมด
ไหลผ่านออกมา
นะฮะ ผ่านไปได้หมด
น้ำตัวนี้ ท้นไปถึงสมองเลยไหมคะ
ถึงครับแล้วก็ในสมองก็จะมีช่องต่างๆซึ่งน้ำตัวนี้ก็จะไหลเวียนไปมา
ค่ะ
เวลามีการติดเชื้อที่สมองหรือว่าที่ไขประสาทเนี่ย
ใช่
เราก็จะเจาะดูน้ำพวกนี้
เจาะเอามาดู
ครับว่ามีการติดเชื้อเยอะมากน้อยเพียงใดโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอด้านสมองแล้วก็ไขประสาทโดยตรงที่จะทำการรักษาโรคพวกนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ทางด้านของกระดูกและข้อเนี่ยก็จะเป็นเน้นเรื่องของการทำงานให้โครงสร้างกลับมาปกติ
ใช่
<laughs> จะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสมองนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันตีบขึ้นมาเนี่ย
แล้ว ครับ
ก็ต้องถึงหมอสมองแน่ๆเลยบางทีก็ต้องทำงานด้วยกันเนี่ย
ในสมัยก่อนที่ทำงานด้วยกันก็คือว่าในสมัยก่อนเนี่ยทางคุณหมอสมองเขาจะไม่ได้ชำนาญในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการเข้าไปทำให้โครงสร้างของกระดูกแข็งแรง
ค่ะ
นะครับก็จะมีหน้าที่แค่ไปเอาส่วนที่กดทับเส้นประสาทออกแล้วพอถึงจุดหนึ่งก็จะให้คุณหมอกระดูกเข้ามาดูแลเรื่องของการปรับโครงสร้าง
ค่ะ
แต่ปัจจุบันทั้งสองหมอนี่ทำได้ทั้งสองอย่างแล้ว
ทำได้ทั้งสองอย่าง
<laughs> แล้วแต่จะเลือกนะครับว่าจะไปไหนจะไปหาหมอไหนบางทีคนไข้กันมาถามเอ๊ะแล้วหมออย่างนั้นแผนกนั้นรักษาแบบไหนต่างจากเราไหมจริงก็ไม่ได้ต่างจากหมอกระดูกครับก็ใกล้เคียงกัน
อ๋อแล้วแต่จะเลือกว่าจะไปตรงไหนค่ะ ค่ะก็จะทำวิธีนี้เหมือนกันทำให้โพรงนี้มัน
ครับ ให้มันใช่
เดินทางได้สะดวก
ครับแต่วิธีการที่เข้า
ค่ะ